คน เจอด่าน พัทยา สวัสดีครับทุกคน ตื่นมาเจอกันในเช้าวันที่สดใส แล้วไม่รู้จะทำอะไรกันนะครับ เป็นไงบ้าง
ก็เปื่อยๆดีครับทุกคน เปื่อยมากน่าเบื่อสุด
คือตอนนี้ มาเที่ยวหรือมาทำงานตอนนี้ก็แยกไม่ออกแล้วเหมือนว่าจะเป็นที่เดียวกัน หายไปสองคนไม่ใช่อะไร ไปทำงานนะครับไปขับรถทำงานกันสองคน ยังไม่กลับมาเลยไม่รู้ตอนนี้อยู่ไหนแล้ว
ไม่รับ
ตอนนี้เรานั่
โอเคค่ะ
งรอชิวๆเปื่อยๆนะครับทุกคน
บอกให้แม่โอนให้ในเด้อ
วันนี้เราก็ได้ประสบการณ์มาเยอะพอสมควร
ค่ะ
ทั้งวันนี้ทั้งเมื่อวาน ดูชมหน้าเจ้าของ
ไม่อันนี้ประสบการณ์ในด้านดีหรือไม่ดี
ก็มีทั้งด้านดีและด้านไม่ดี
แต่เราจะไม่ยกตัวอย่างนะครับทุกคน
เห็นไหมเนี่ย เห็นเจ้าของช่องไหมเนี่ย
ไม่เห็นแต่หน้ามึง
อ๋อ
โมมึง
<laughs> อยู่นี่ไง
คือทุกคนเนี่ยเราก็มีประสบการณ์ที่ดีและไม่ดีปะปนกันไป
ชีวิตคนเราต้องมีสีสันปอนเคยบอกไว้
คำพูดสุดๆคำพูดคำสวดของปอนก็คือชีวิตต้องมีสีสัน มันก็มากเกินไปบางที <laughs> ก็ทำให้เราใช้ชีวิตลำบากนะครับทุกคน เดี๋ยว ระหว่างนี้ เราก็จะทำคลิปเรื่อยเปื่อยให้ทุกคนได้ชมตลอดทาง ก็ไปดูกันว่าวันนี้เราจะเจออะไรกันบ้าง เดี๋ยวจะส่งต่อกล้องให้คนที่หล่อที่สุดในโลกนะครับ
เดี๋ยวก็จะพูดว่าส่งกล้องให้คนที่นี่
วางส่งต่อเลย
สวัสดีครับ ผมได้รับกล้องมาจาก เจ้าของช่อง ที่โด่งดังที่สุดในโลก
ไปไหน
ขอส่ง
การมาพัทยานี่ก็แบบ เป็นรสชาติชีวิต หาเงินไปด้วย ใช้นี่โล แล้วก็ ชีวิตมีอะไรมากมาย การใช้ชีวิตนะครับทุกคนมันไม่ได้ยากลำบากเท่าไหร่ตัวจริงก็ยากลำบากแหละ ไม่ได้ทุกคนแต่ว่าจะประมาณตามนั้นนะเราก็นั่งอยู่ที่โรงแรม Happy Smile หรือเปล่า
Happy Hotel
Happy Hotel มันต้องมองกูอย่างนี้บ่
งงกำลังทำความเข้าใจอยู่ว่ามึงพูดอะไร มึงเป็นอะไรเนี่ย
นี่แหละ บ้านเฮา แต่แบตเหลือ28แล้วตอนนี้
ตีไปหาชาร์จไป คืออันนี้คือ <laughs> คือมึงถ่ายระยะประชิดเหรอ แต่กล้องทำงานดีจัง โอเคทุกคนเรากลับมาแล้ว คือ ตอนนี้เรากำลังรอ ไปดูคอนเสิร์ต Paradox ตอนเวลา 3 ทุ่ม แล้วตอนนี้เวลาประมาณ บ่าย 2 โมง แล้วเราก็ต้องอยู่อย่างงี้ ไปถึง 3 ทุ่มเพื่อจะดูคอนเสิร์ต Paradox เป็นวันที่ 2 คือเราติดใจจากเมื่อวานไงเมื่อวานมัน เจ๋งเกิน แล้ววันนี้เป็นวงที่เราชอบมา เราจะพลาดได้ไงเล่า เราก็ต้องไปดูวง Paradox เล่น ทนก็ เป็นกำลังใจด้วยแล้วกัน โอ้สภาพวันที่ 2 ตอนนี้เรากำลังจะไปดูคอนเสิร์ตกัน วันที่ 2 Paradox ตอนนี้เวลาประมาณ 1 ทุ่มไม่ถึง 6 โมงเย็น เราจะไปดู Paradox กัน ใช่ปะตี
Yeah.
ใกล้ถึงเวลาแล้ว โอ้ย แม่งยังเหนื่อยอ่ะแบบเป็นทริปที่เหนื่อยมากอ่ะทริปเนี้ย
ไม่มีวางแผน
เออทริปนี้ไม่มีวางแผนไม่มีเงินไม่มีทุกอย่างเลย แต่ก็ดีทุกอย่างผ่านไปได้ดี ก็ถือว่าโอเค ทุกคนเดี๋ยวเราไปหาข้าวกินหาทำอะไรก่อน Paradox มา Paradox มาประมาณ 3 ทุ่ม ก็จะดูถึง 5 ทุ่มแล้วก็กลับบ้าน กรุงเทพ ก็ขี่รถกลับประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงถึงก็ไม่เกินตี 3พรุ่งนี้ โอเคทุกคน ฟินฟิน ป่ะเราเดี๋ยวเราไปเจอกันระหว่างทาง ทุกคน ตอนนี้เรากำลังทำอะไร
ยูโดอัดยูทูบเหรอ นี่ยูโดเฮ้ยเฮ้ยคุณอย่าเอาผมลงนะ
ไม่ทันแล้ว
ยิ้มก่อนยิ้มยิ้มหวาน
นี่นะครับคนดัง YouTube
แหม คนติดตามใน YouTube ยังเยอะกว่าค่าอีก
โอ้โหมันก็ขึ้นมานิดนึงอ่ะไม่มี มันเพิ่งขึ้นมา
ยูโดลงคลิปบ่อยไงเขาลงคลิปแบบ นานๆที
ไม่ยูโดว่าง <laughs> ไม่ได้เลยว่าง ว่างไงช่วงเนี้ย
อะไรเดี๋ยวก็ไปค่ายเยอะโรงเรียน
ดองที่เยอะ
ที่อยู่โครงการอินเตอร์เน็ต
ฮะ
อินเทอร์เน็ต
ไม่เกี่ยวกับอะไร
ไม่คือเราเรียนคือเรามีค่าโครงการอินเทอร์เน็ตไม่เกี่ยวกับโครงการที่
เราจะไปตามเขา ทุกคนตอนนี้เราจะไปดูพาราดอกกัน ใช่ปะ
นักท่องเที่ยวอะนั่งโบ๊ะอ่ะ <laughs> ฝรั่งฝรั่งชิวอ่ะ อะไรอ่ะอะไร
ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไปดูพาราดอกกัน ไอ้เหี้ยโคตรเท่คนบ้าเลยเนี่ยแม่งโอ้เท่ ไอ้เหี้ยปอนโคตรเท่ เฮ้ยแม่งอย่างเท่ วู้ฮู้ฮู้เมืองพัทยา ว้าว พัทยา เฮ้ย fuck รถติดอ่ะ รถติดเกิน ทุกคนเราเข้ามาแล้ว ทุกคนป๊อปปองกุลเล่นคาราบาวกับเมลอน คือกูจะบ้า ป๊อปปองกุลเล่นเมลอน อ่าฮะมาบัวลอยซะละ เมื่อกี้มาเมลอน จบด้วยบัวลอยเป็นไง คือดนตรีเราไม่ยึดติดนะ คือแบบอะไรก็ได้อยากเล่นอะไรก็เล่น เยี่ยมมาก
เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกท่านฮะ Let's go ภาพจำยังชัดเจน ภาพเธอยังชัดเจน แต่ภาพฉันในใจเธอที่มี คงฉันนี่แหละ ภาพจำของเรา ภาพจำยังชัดเจน เหมือนภาพเธอยังชัด เจน ที่มีเขาเข้ามาแทน แสงเวลาภาพจำของเรา เก็บเอาใจเก็บเอารักที่ให้เข้าไป เก็บเอาความตั้งใจและฝันที่เคยวาดไว้ ของเขา เก็บคืนมาอย่าเปลืองหัวใจ ฟรี ใจ เอา หน่อย แม้มันจะไม่เรียวแรง คนคนเดียวมันไม่มีสิทธิ์ขนาดนั้นไม่ทำให้ฉันถึงตายยังไง ยังไง ชีวิตแค่โดนทำร้ายแต่ที่สุดมันต้องไม่โดนทลาย คือแค่วันนี้ ถึงแม้ว่าฉันยังไงฉันยังต้องอยู่
ใครอ่ะ
ไม่มีค่า มันจะ ไป เมื่อรู้ตัวที่ มี ที่ตรงนี้เงียบ
ต้อนรับทุกท่านด้วยค่ะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะกับงานของเราค่ะ
เหมือนรู้ว่าเปิดกล้อง
ใคร
มหกรรมเสน่ห์ไทยชลบุรี International Music Festival in the
พิธีกรอ่ะ เหมือนจะรู้ว่า
พลุนั่นเอง
รอติดตามกันได้เลยนะคะ ช่วงสุดท้ายนี้ค่ะจะได้พบกับไฮไลท์ของเราพลุสวยงามตระการตารอคุณอยู่ค่ะ
ใช่แล้วครับ
เราที่ชลบุรีแห่งนี้ค่ะ ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะสำหรับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ
รอพาราดอกอยู่
วันนี้ต้องบอกเลยว่าขอเสียงสักนิดนึงได้ไหมขอ
พาราดอก
ได้ครับ
เสียงดังๆให้กับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหน่อยได้ไหมคะ
พาราดอก
นี
บอกเลยว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้นะ
่
ไหนลองให้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหน่อย
ครับต้องขอขอบคุณเลยทททนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็สำหรับใครนะครับที่สนใจกิจกรรมดีๆแบบ
หน้าเราเปลี่ยนไปไหมครับทุกคนเรา
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ น้องเปิ้ลอยู่ไหมครับ
เธอได้คือยอดหญิงที่ฉันรักรักรัก จะรักโอ้โอ้โอ้ จะรัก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  จะรักจะรักโอ้โอ้โอ้
เดี๋ยวเราไว้ค่ะเดียว
ทะเลสีดำ
ด้านซ้าย
ไม่นานก็ช้า ค่ำคืนเหน็บหนาว
ด้านขวา
ทะเลสีดำ
ตรงกลาง
ที่ลองวันไหว จะทำเช่นไร
สุดท้ายแล้วขอพร้อมพร้อมกัน
กอดฉันไว้ เธอ ว่าเธอเลยยังรักกันอยู่ มันพูดว่าที่จะบอกคำนั้น มันซาบซ่านที่ได้ยินทุกที มันพูดยากพูดลำบากตรงไหน ถ้าพูดได้พูดให้ฟังก็ดีเอ้า รู้ว่าเธอรักกันดี รู้ว่าเธอยังมีใจ รู้ว่าคงไม่ยากเกินไปแต่บางคำที่เก่าเก่าอยากได้ยินเธอพูดไปทางที่เคย โอ้กอดหัวใจก็ความฝัน ฉันเดินหลงทางอยู่กลางผู้คน สับสนวุ่นวาย มันไปหาเธอไม่เจอผู้ใดขอเสียงวัยรุ่นดังๆ
ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ ยืนมองท้องฟ้า ฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ เจอเธอที่จ้องมอง ก็อาจทำให้ใจหลงละเมอเพ้อเวลาที่ผ่านมา รักและทำหากในคืนนี้เรามีเพียงเธอ ความที่ไว้ใจแค่สั่นมีแต่ฉันและมีเพียงรัก ไปไปไป
ขอให้ทางหนึ่งเพื่อที่ว่ารีบจอดหัวระยะ1,000 เมตรชุดที่ฟอร์ไปก่อนชุดที่ของสนับสนุนไปทั้งหมดเข้าในระดับไปได้
25 นิ้วจับก็ช้าหนึ่งใน5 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 นิ้วจับก็ช้าหนึ่งในท่านไหน ท่านไหน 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 ไหน ไหนไหน
จบแล้วทริป
จบแล้วครับ
เราจบ อันนี้คือทริปเราจบบริบูรณ์แล้ว
จบแบบจบของจริงอ่ะ
จบแล้วจริงๆวันนี้แม่งโคตรเดือดแม่งมีคนตีกันด้วย
ตามนั้น
แม่งเดือดจริงวันนี้
บอกแล้วอย่าเพิ่งกลับ
เราเกือบโดนกระบองฟาดหัวไอ้เหี้ยอยู่ใกล้ๆด้วย มันโคตรเจ๋ง อ่ะ อันนี้คือคนอยู่ในเหตุการณ์เป็นไงบ้าง โอ้โหขอบคุณสำหรับคำตอบ
ฉากสุดท้ายมันเหมือนรู้ว่าแบบเอาฉากเดือดไฟอะใส่ไฟอะ
เราจะกลับแล้ว ไม่แต่ตอนไอ้ใส่ไฟแม่งอย่างโหดอะ
มัน
แม่งอย่างบิ้วอะแบบ
ไม่มันตีกันตอนเพลงไหน
เพลงเกือบสุดท้ายเกมเพลงที่3เกือบสุดท้าย
อันนี้ก็อะไรจับคนสตาร์ท
ไอ้จับไอ้นั่นแหละอันนั้นแหละ
อะไรวะมันร้องว่าอะไรวะลืม
ตอนนี้ก็เตรียมออกจากพัทยาแล้วเป็นไงบ้างบอล
สบายดี
สบายดีที่เท่ากับไม่สบายดี คือพวกเราไม่ไหวแล้วใช่ไหมภูริใช่ไหมตี
เราต้องไปต่อทุกคน
ใช่ตอนนี้เรายังไม่ได้ออกจากพัทยานะคือสภาพตาทุกคนแบบเละละ มีคนไม่สบายอีก
ไม่ไหวก็ต้องไหว
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราน่าจะไปแวะปั๊มหน้าแล้วก็ไปซื้ออะไรกินแล้วก็น่าจะไปแล้วแหละตรงยาวถึงกรุงเทพ ทุกคน เจอด่าน พัทยา ดูดิ โดนมัน3 คัน 4 คัน ทุกคนดีจริงๆ
ก็ทิ้งไอ้นี่ ทิ้งโลไว้
ตั้งแต่
ฮะ
ที่เดียวเลย
มาแล้ว ทุกคนคือตอนนี้ รถแบตหมดแล้วคือต้องขึ้น หลังกระบะ แล้วผมก็ต้องนั่งเฝ้ารถตัวเองกับ แล้วก็มีพวกมันต่อหลังอยู่ นั่งด่านก็เจอรถก็แบตหมด ดีจริงๆ ทุกคนเยี่ยมมากวันนี้
ยืมหมวกกูให้หน่อยดิ
ฮะ
หมวก
ทำไม
หมวกดู
โอ้ทุกคนชีวิตแม่งโคตรคอนเทนต์ มาเล่าต่อชีวิตแม่งคอนเทนต์จริง รถดับแบตหมด ดีดีชีวิต แต่เราต้องผ่านไปด้วยกัน คือทุกคนตอนนี้ผมอ่ะแม่งง่วงก็ง่วงแล้วคือไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอ่ะแม่งรู้สึก fail มากอ่ะ เซ็ง ได้รถกลับแล้ว ทุกคนแม่งวันนี้รอดแล้ว